พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมีข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่ มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของพี่น้องทั้งหลายนั่นคือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสาร ที่ มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพ เบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษ หรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ฉลองครบรอบสิบปี ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อ เบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์